ในช่วงเวลาที่คุณตกอับหรือชีวิตมันดิ่งลงเหว คุณจะได้ค้นพบคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทที่ 1 ก็คือ คนที่ไม่เคยคิดจะช่วยเหลือคุณเลย
เจ้าโทรไปบอกมันเลยอย่าสะให้มันกลับมา
เอ้า บ่ให้มาจั่งใดลูกข่อยซื้อตั๋วรถทัวร์แล้ว
นั่น คือรถทัวร์มาอีกต่างหากย้อนมีแต่คนเห็นแก่โตจังซี่ล่ะโควิดมันก็เลยกระจายไปทั่วหั่นน่ะคิดแต่ว่าบ่ติดบ่ติดถ้าเกิดมันติดขึ้นมาน่ะสิเฮ็ดจังใดก็มายากผู้อื่นอีก
ประเภทที่ 2 ก็คือ คนที่พร้อมจะช่วยเหลือคุณในทุกๆเรื่องโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น
ฮัลโหลลูก
ครับแม่
บักลา บักลาว่าสิกลับมาหาแม่น่ะบ่ต้องกลับมาดอกเด้อ คนแถวนี้เพิ่นย้านเฮา เอาไว้หลังสงกรานต์แล้วโควิดซาจังขึ้นมาหาแม่เด้อลูกเด้อ
เอาจั่งซั้นก็ได้ครับ ถ้าซั้น ผมสิฝากยาไปให้แม่เด้อ คิดฮอดแม่เด้อครับ
แม่ก็คิดฮอดบักหลาคือกัน แต่เฮาก็ต้องเข้าใจเด้อลูก คันเฮาเป็นอิหยังขึ้นไปอีหลี เพิ่นก็สิว่าเฮา เดี๋ยวก็จั่งพ้อกัน ช่วงนี้น่ะบักหลาไปไสก็ระวังเนื้อระวังตัวเด้อลูกเด้อ
ครับแม่ ผมฮักแม่เด้อครับ
ครับ
มายังอยู่เมืองหลวง แม่อย่าได้คอยเป็นห่วง ลูกมาเพื่อทวงสิทธิ์จากความจน
ประเภทที่ 3 ก็คือ คนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดเวลา เท่าที่เขาจะทำได้
ตายแล้วก็มาบอกยา
กลับมาเด้อยังรอผู้บ่นอคนทางนี้คิดฮอดยังจำอ้อมกลับมาเด้อยังรอผู้บ่นอคนทางนี้คิดฮอดยังจำอ้อมแขนห้อยกอดเจ้าได้เสมอ กลับมาเด้อคนดีคนอยู่ทางนี้ใจสิขาดแล้ว ก็ย้อนฮักเจ้าเบิดแนวเบิดหัวใจ ก็ย้อนฮักเจ้าเบิดแนวเบิดหัวใจ
และคนประเภทที่ 4 ประเภทสุดท้ายก็คือ คนที่เขา พร้อมจะเดินไปจากคุณ และไม่หันหลังกลับมามองคุณอีกเลย
หูจักบ่ความรับผิดชอบต่อสังคมหั่นน่ะ เป็นหยังคือบ่กักโตเจ้าของสิแล่นกลับมาหาสิแตกอีหยังดอก เห็นแก่โตบักคักเจ้าไทเมืองไทบ้านไทเมืองบ่มีผู้ใดเขาต้อนรับดอกโตเชื้อโรคชัดๆนะ
จดจำเรื่องราวเลวร้ายในครั้งนี้ไว้ให้ดี เพื่อเป็นบทเรียนของชีวิต และจดจำคนที่เข้ามาในชีวิตเราให้ดีว่า 4 ประเภทนี้มีใครบ้าง
ปีใหม่ก็บ่ได้เห็นลูกสงกรานต์ก็บ่ได้เห็นลูกคือเก่า ยากนำแต่โควิดโควอยโควิดโคดากจั่งนี้ล่ะ
ได้เงินจักก้อนแล้วลูกสิย้อนไปพร้อมฝันปีนี้คงบ่ได้กลับบ้าน
ขอบคุณทุกๆเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิต แม้แต่เรื่องราวที่มันเลวร้ายที่สุดที่เราไม่อยากเจอเลยก็ตาม ขอบคุณเขา ขอบคุณเรื่องราวนั้นซะ เพราะเขาทำให้เราได้พบว่าคน 4 ประเภทนี้ มีใครบ้าง และใครอยู่ในประเภทไหนกับชีวิตของเรา เขากำลังทำให้เราเติบโตครับ
ได้กลับบ้านลูกขอสู้งานยังไม่ อ่อนแอ เอาไว้ปีหน้า12 สิงหาพุนเด้อแม่สิหอบเอาฝันบ่ยอมแพ้ ไปก้มกราบแม่ฝนตักที่ คอ กลับมาเด้อยังรอหูบ่นอคนทางนี้คิดฮอดยังจำอ้อมแขนห้อยกอดเจ้าได้เสมอ กลับมาเด้อคนดีคนอยู่ทางนี้ใจสิขาดแล้ว ก็ย้อนหักเจ้าเบิดแนวเบิดหัวใจ